อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนสวัสดีครับ อยู่กับผมโกแจ็ค ในรายการตำนานเกจิ วันนี้จะกล่าวถึงประวัติและปฏิปทาของหลวงพ่อทับ วัดสุวรรณาราม หรือวัดทอง เขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร พระครูเทพสิทธิเทพาธิบดี หลวงพ่อทับ อินทโชติ วัดสุวรรณาราม ราชวรวิหาร วัดทองตำนานเบญจภาคีพระปิดตามหาอุด เนื้อโลหะอันลือลั่น วัดสุวรรณาราม เขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร พระครูเทพสิทธิเทพาธิบดีหรือหลวงพ่อทับ เกิดเมื่อปี พุทธศักราช 2390 ตรงกับวันเสาร์ขึ้น 15 ค่ำ เดือน 7 ปีมะแม่ ที่บ้านคลองชักพระ บางกอกน้อย ธนบุรี บิดามารดาชื่อนายทิม นางน้อย ปัทมานนท์ ขันอายุได้ 17 ปี บิดาได้นำไปฝากเป็นศิษย์ของพระประหลัดแก้ว รักษาการเจ้าอาวาสวัดทอง ในช่วงก่อนที่พระศิลาจารย์พิพัฒน์ศรีจะย้ายจากวัดสุทัศน์เทพวรารามมาเป็นเจ้าอาวาสเพื่อศึกษาหนังสือไทยและขอม อายุ 18 ปี บรรพชาเป็นสามเณร นอกจากศึกษาในสำนักแล้ว ยังไปศึกษาเพิ่มเติมกับพระอาจารย์พรหมน้อย และพระครูประสิทธิ์สุตคุณที่วัดอมรินทร์ ครั้นถึงปีพุทธศักราช 2411 อายุครบบวช ได้อุปสมบทที่วัดช่างเหล็ก บางกอกน้อย มีพระอธิการม่วง วัดตลิ่งชัน เป็นพระอุปัชฌาย์ พระประหลัดแก้ววัดทอง และพระอาจารย์พึ่ง วัดลวก เป็นพระคู่สวด ได้รับฉายาว่าอินทโชติ หลังจากนั้นกลับมาจำพรรษาที่วัดทอง ศึกษาพระปริยัติธรรม เมื่อพุทธศักราช 2430 เข้าสอบไล่พระปริยัติธรรม ณ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ครั้งแรก สอบตก หากแต่ยังได้ร่ำเรียนวิปัสสนากรรมฐาน พุทธาคม และไสยศาสตร์จากพระอุปัชฌาย์ม่วง ที่วัดตลิ่งชันมิได้ขาดจนกระทั่งสำเร็จ นอกจากนี้ยังได้ศึกษากับอีกหลายสำนัก โดยนิสัยส่วนตัวใฝ่หาความรู้อยู่เสมอ พระอาจารย์รูปใดที่มีชื่อเสียง ไม่ว่าจะไกล ลำบากเพียงใด ท่านจะดันด้นไปขอฝากตัวเป็นศิษย์เพื่อขอเรียนวิชาจากพระเกจิอาจารย์รูปนั้นๆ โดยมิย่อท้อ ต่อมาหลวงพ่อทับได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดทอง และได้บูรณะปฏิสังขรณ์จนมีความเจริญรุ่งเรืองเป็นที่รู้จักมาจนถึงทุกวันนี้ ด้วยความรู้ความสามารถในเชิงช่างไม้ ช่างปูนของท่าน ท่านจึงซ่อมแซมเสนาสนะต่างๆด้วยตัวเอง เมื่อชาวบ้านเห็นก็ได้ร่วมแรงร่วมใจมาช่วยกันสร้าง และซ่อมแซมด้วยความเคารพศรัทธาในตัวหลวงพ่อ ท่านจึงได้สร้างพระปิดตาเนื้อโลหะเพื่อแจกจ่ายแก่ชาวบ้านและลูกศิษย์ลูกหาที่มาช่วยกันบูรณะปฏิสังขรณ์วัดในช่วงบั้นปลายของชีวิตหลวงพ่อทับท่านอาพาธพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ยังเสด็จมาเยี่ยมและให้แพทย์หลวงรักษาแต่เนื่องจากอาการอาพาธหนักท่านจึงมรณภาพเมื่อวันที่ 29 ธันวาคม พุทธศักราช 2455 สิริอายุได้ 66 ปี พรรษาที่ 45 ด้านวัตถุมงคล พระปิดตามหาอุดหลวงพ่อทับโดยส่วนใหญ่จะเป็นแบบลอยองค์ พระประธานนั่งขัดสมาธิเพชร พระหัตถ์ที่ล้วงปิดทวารจะล้วงลงทางด้านในไม่ผ่านหน้าแข้งจึงทำให้เห็นกิริยาขัดสมาธิเพชรได้เด่นชัด หรือเรียกกันว่าโยงก้นด้านในด้านข้างองค์พระไม่ปรากฏรอยตะเข็บเนื่องจากท่านสร้างโดยวิธีปั๊มหุ่น ด้วยเทียนขี้ผึ้งทีละองค์แล้วจึงใช้ดินเหนียวประกอบด้านนอกหลังจากนั้นจึงใช้โลหะที่หลอมละลายเทหยอดทางก้นหุ่นเนื้อโลหะที่ร้อนจัดจะทำให้เทียนละลายและสำลอกออกมาทางรูที่เจาะไว้เหลือแต่เนื้อโลหะที่เป็นรูปองค์พระแทน การกำหนดเลขยันต์ที่จะบรรจุลงบนพระนั้นท่านจะเลือกอักขระที่เหมาะสมมีความหมายมีอำนาจแห่งพุทธาคม บรรจุลงตามส่วนต่างๆขององค์พระ เว้นช่องไฟได้เหมาะเจาะสวยงามแบ่งออกเป็น4พิมพ์ใหญ่คือพิมพ์นั่งบัวพิมพ์บายสีพิมพ์ตุ๊กตาและพิมพ์ยันยุ่งโดยยังแยกออกเป็นพิมพ์ย่อยและมีหลายขนาด แต่ก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะที่สามารถจดจำได้ว่าเป็นของท่านทุกพิมพ์ล้วนเป็นที่เสาะแสวงหาของนักนิยมสะสมพระเครื่อง ในทำเนียบเบญจภาคีมหาอุดบรรจุพระปิดตามหาอุดของหลวงพ่อทับอินทโชติไว้คือพระปิดตาพิมพ์ยันยุ่งเศียรบาทและพระปิดตาพิมพ์ยันน่องแต่ความจริงแล้ววงการแบ่งแยกพิมพ์ทรงพระปิดตาหลวงพ่อทับไว้อีกหลายพิมพ์ คือพิมพ์ชะลูดพิมพ์นั่งยองพิมพ์พักขวัม พิมพ์หัวบายศรีพิมพ์ตุ๊กตายันน่อง พิมพ์นั่งบัวเสียนแหลมและอื่นๆหลวงพ่อทับได้สร้างพระปิดตามหาอุดไว้หลายเนื้อได้แก่เนื้อสำริดเงินเนื้อชินตะกัวเนื้อเมฆพัดเนื้อสำริดแบบขันลงหินเนื้อผงคุกลัก และเนื้อแร่บางไผ่ที่ได้มาจากหลวงปู่จันทร์วัดโมลีจังหวัดนนทบุรี เจ้าของและต้นฉบับพระปิดตาแร่บางไผ่แห่งเมืองนนทบุรีนั่นเอง พระปิดตามหาอุดพิมพ์ยันยุ่งเป็นพระปิดตานั่งสมาธิเพชรขาไขว้บางองค์มีพระกร3คู่บางองค์มีถึง4คู่ โดยคู่แรกยกขึ้นปิดพระพักตร์คู่ที่2ยกมือขึ้นปิดพระกัน คู่ที่3ล้วงลงปิดทวารหนักและทวารเบา คู่ที่สี่ปิดพระนาภีหรือสะดือ ด้านหลังองค์พระตรงกลางเป็นยันเถาะอุณาโลมหางสะบัดขึ้นด้านบนเศียร หรืออาจเป็นตัวอักขระขอมตัวอื่นด้านข้างตัวเถาะอุณาโลมเป็นตัวอุณาโลมขนาบข้างสองตัวด้านล่างเป็นอักขระนะมะพะทะ มนต์เสน่ห์ของพระปิดตาหลวงพ่อทับวัดทองเนื้อสำริด ถือได้ว่าเป็นพระปิดตาเพียงสำนักเดียวที่มีพิธีการสร้างอย่างปาณีตที่สุดโดยเป็นการสร้างด้วยการปั้นหุ่นขี้ผึ้งทีละองค์จากนั้นจึงปั้นด้วยยันขึ้นมาจากเบ้าพระปิดตาวัดทองทำแบบเบ้าหล่อละลายตัวหุ่นขี้ผึ้ง จะละลายไปด้วยเมื่อเทโลหะหลอมลงไปในเบ้าทีละเบ้าทำให้พุทธลักษณะขององค์พระจะออกมาไม่เหมือนกันแบบฝาแฝดแต่จะมีลักษณะคล้ายคลึงกันได้บ้างในบางองค์เท่านั้นพระปิดตาของหลวงพ่อทับวัดทองนอกจากจะได้รับความนิยมและมีสนนราคาสูงแล้ว ยังได้รับการยอมรับว่ามีพุทธศิลปะที่งดงามมากซึ่งพระปิดตาของหลวงพ่อทับนั้น ท่านออกแบบการสร้างพระด้วยตัวเองพร้อมทั้งกำหนดเนื้อโลหะ ที่จะสร้างด้วยหลวงพ่อทับมีศิลาจาวัตรที่งดงามและมีฝีมือในทางช่างท่านออกแบบพระเครื่องได้งดงามและแฝงคติธรรมสอนศิษย์ให้ระลึกอยู่ในศีลธรรมอีกด้วย พระปิดตามหาอุดของท่านถ้าเรานำมาพิจารณาดูและนำมาเป็นคติสอนใจจะเห็นได้ว่า มีมือปิดที่ใบหน้าหมายถึงปิดปากปิดตาปิดจมูก มีมืออีกคู่หนึ่งปิดที่หูทั้งสองข้างมืออีกคู่หนึ่งปิดที่ท้องและมืออีกคู่หนึ่งโยงปิดที่ทวารหนักและทวารเบาเสมือนหนึ่งไม่ยินดีต่อสิ่งอันเป็นโลกิยะ ไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองต่อสิ่งเร่งเร้า แวดล้อมงดเว้นข่มใจไม่โกรธไม่เกลียดไม่อาฆาตสองมือปิดตาไม่มองในสิ่งชั่วไม่เห็นในทรัพย์สลงคารปิดปากเตือนให้พึงสำรวมวาจาใจ ปากนำมาซึ่งทุกข์และสุขมากต่อมากต้องเสียคนเพราะปาก ปากที่พูดไม่เข้าหูคนก่อให้เกิดทั้งมิตรและศัตรู ปิดหูเสียบ้างไม่รู้ไม่ยินดีต่อคำสรรเสริญไม่ฟังต่อคำส่อเสียด ปิดท้องไม่โลภหลงพึงมีพึงพอต่อสินทรัพย์ปิดทวาร ความไม่มักมากในกามารมณ์ไม่ผิดลูกผิดเมียใคร ข่มใจลงเสียบ้างความผ่องใสย่อมบังเกิดในดวงจิตผ่องใสปราศจากความขุ่นมัว ชีวิตก็มีความสุขอย่างยั่งยืนหลวงพ่อปรมาจารย์ผู้ออกแบบสร้างล่วงรู้เข้าใจในเหตุอันเป็นบ่อเกิดแห่งความทุกข์โดยนำศิลปะประจงประจุคำสอนอย่างสมบูรณ์ลงในองค์พระเครื่องเล็กๆชิ้นหนึ่งอย่างปราณีตตลอดทั้งรูปแบบขององค์พระการวางยันเข้ากันอย่างพอเหมาะพอเจาะ การเคลื่อนไหวของเส้นก็อ่อนช้อยละมุนละไม สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณผู้ฟังทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ